สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านวันนี้เอสุรภาชาแนลค่ะจะพาทุกท่านมาชมทุ่งนาที่แสนงดงามนะคะทุ่งนาผืนนี้ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะมีจำนวนทั้งหมดสิบหกไร่ค่ะอันนี้เป็นโซนด้านล่างนะคะของทุ่งนาเอมาซอยก่อน วันนี้นะคะก็มาดูน้ำเนื่องจากบรรยากาศฝนเห็นไหมคะ ฝนตกเนาะนี่เป็นนาข้างเคียงนะคะที่เขาได้อยู่ดูแลนะคะส่วนนี้คือนาเราเราก็ได้ดูแลเหมือนกันค่ะก็งามเหมือนกันนะคะผ่านการตัดต้นข้าวแล้วก็ต้นหญ้าหว่านปุ๋ยยูเรียแล้วก็หว่านปุ๋ยหมากเรียบร้อยนะคะ นอกจากวันนี้ที่จะพาทุกท่านนะคะมาดูการ เจริญเติบโตของข้าวแล้วก็ยังจะพามาเก็บหอยเชอรี่ค่ะมันเยอะมากเลยนกปากห่างก็จนอพยพหนีหายไปก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเอาเอานั่นเอาคุ ค่ะให้จังไหนเนอกบ้าน อาวุธเยอะมากเลยค่ะ ไม่ได้เอาอาวุธมาฟันหอยนะคะกะว่าจะเอามาฟัน ต้นโอ้ยพี่เด้เอคือเก็บโบเบิดพี่ฟู่คือน้ำก้น ฮะ เก็บแน่นี่เก็บแน่ นี่เด้มาเก็บไป โอ้ยลูกก็ได้ อ่ามาเก็บมาเก็บ โอ้ยมีทั้งลูกเล็กเด็กแดงนะคะหอยเชอรี่พุ่นนะ หลายแห้งค่ะพี่น้องโอ้ยสิมากัดคนเนาะ เก็บได้หลายแห้งค่ะอ่ะ ฟู ต้นเขาก็ล่มค่ะคุณ งามคู่ปีล่มคู่ปี ฝนล่มมายามใดก็ล่มนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ ไปกันต่อค่ะ ฝนเบิ่งที่ละค่ะน้ำหลายบ่หลายก็ สิหล่นขั้นหน้ามาแล้วเด้อค่ะนี่ เฮ็ดจังไรนี่ถ้าทะลักแตกออกมา วานเองกับมือค่ะ ภูมิใจนำเสนอแห้งโอ้นี่เด้หอยนี่ ลำกุ้งมุกกิงมิกอยู่โอ้ยเยมากพี่ มันบ่ได้หน่อยๆเด้อค่ะพี่น้องเก็บได้ละคู่หน่อยหนึ่ง ฮะปุ่นน่ะ เก็บปานใดก็มาคือเก่าค่ะจักพากันมาแต่ใส ปุ่นน่ะ มาอยู่คือเก่า ปุ่นน่ะ เห็นเป็นดำๆเป็นแต่เงา เห็นแต่เงานะคะ ถ้าอยู่เขามาแล้วก็ พี่ อืมแล้วสิโลมลงไปนะคะ คุณนะ หลายแห้ง อืม โอ้ยฝุ่น บ่ไหวได้ค่ะถ้าให้ มีการขยายพันธุ์ต่อไปนี่ก็แย่อยู่นะคะ อืม อืมชุบโอ้โอ้โอ้แน่หามเขาเกือบบุดแล้วค่ะ นี่สิเมินได้นี่ ฝุ่นค่ะ มีเสียงเขียดจะหน้าห้อง โมเมนตหน้าเฮาดอกค่ะหน้าเพื่อนบ้านกันหลายคือกันหุ่น เต็มเลยค่ะ หุ่น แต่ว่าก็บเก็บหน้าเข้าเจ้านะคะลำพังแต่หน้าเจ้าของก็หลายแล้ว เฟียแต่หน้าเจ้าของก็มันได้นะคะ เครื่องขู่ถังแล้วค่ะนี่ โอ้ หุ่น หลายแห้ง เก็บไปแล้วก็ยังฟูน้ำก้นอยู่พุ่นนะ ผู้เก็บก็ได้ ต้องลงไปเก็บเองค่ะ ถอดเกิบใส่กันค่ะงานนี่ พุ่นนะ เก็บออกตลอดได้ค่ะโบแมนโบเก็บ เนื่องจากว่ามันหลายเนาะ แบบเกิดออกมาน้ำไข่ออกมาพร้อม อืม โพดโพดโพด โพดบักหอยเชอรี่ เนื่องจากว่าเราก็บ่เคยใส่สารเคมีขานะคะก็เลยกลายเป็นเหตุว่า เต็มไปเบิดเลย พูนค่ะ ข้าวเดียวก็เต็มมือแล้ว อยู่คู่มองเอาโหลดอ่ะเฮ็ดจังไดนอบาน อืม ไข่ก็ไข่สูงขึ้นไปเรื่อย อืม น้ำลายแห้งค่ะฝนตกอู้ โอเค ฝน ก็คือจังย่างลงไปบางหันก็พออีกแล้วค่ะ เก็บโบเบิด ย่านเมื่อนหล่มนะคะ คุณนะ เก็บซอยก็จนหนีจาก อึ๊บ หลายแห้งค่ะหน้าเพื่อนบ้านก็หลายคือกันพุ่น เป็นจุ่มๆอยู่นะคะ ยามใดก็ฝากกดติดตามกดรับทุกคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เอนะคะในการเหตุการเกษตรเหตุไฮไซหน้าแล้วก็เก็บปังหอยเชอรี่ออกจากหน้าน้ำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ